วันนี้อากาศศูนย์องศาถึงลบสามองศานะคะวันนี้ขับรถมาเรื่อยๆก็ยังมีติดลบหนึ่งติดลบสองติดลบสามอยู่นะคะ ตอนนี้ป้าโมนาก็เลิกงานรอบเช้าแล้วนะคะ วันนี้ต้องใส่หมวกเลยเพราะว่ามันหนาวแล้วมันเย็นหูมากเลยนะคะ ต้องใส่หมวกเลย ถ้ามันถ้ามันถ้าบางคนไม่เป็นไรแต่สำหรับป้าโมนาพอหนาวมากๆเย็นหูมากๆก็จะปวดหัวเนาะ ก็เลยต้องใส่หมวกสักหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้ข้างนอกก็ขาวโพลนไปหมดแล้วนะคะ จากหิมะแรกนะคะ หิมะที่ตก แรกของปีสองพันยี่สิบสี่จ้า เดือนพฤศจิกายนวันนี้วันที่สิบ ยี่สิบเนาะ ยี่สิบพฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาถึงที่ทำงานแล้วป้าโมนาก็จะนอนในรถสักสักงีบหนึ่งนะคะ เนาะเหมือนทุกครั้งนะคะ ขอนอนสักงีบหนึ่ง นอนก็นอนไม่หลับหรอกแต่ก็แต่ก็ต้องขอพักสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ขอพักสักหน่อยหนึ่ง ขอพักสักหน่อยหนึ่ง หาที่จอดรถนะคะ ในรถที่ได้ยินเสียงฮึงฮึงฮึงนั่นก็คือเปิดความร้อนนะคะ เปิดความร้อนให้กระจกให้หิมะข้างหลังมันละลายนะคะเพราะว่าป้าโมนาขับรถมา สามชั่วโมงเนาะน่ะปิดแล้วนะคะปิดดับเครื่องรถนะคะเดี๋ยวป้าโมนาก็จะงีบสักหน่อยนึงนะคะขอตัวงีบสักหน่อยนึงนะคะบ๊ายบายนะคะ ป้าโมนาก็จะให้เห็นอากาศข้างนอกนะคะ ว่าเห็นไหมคะมันขาวหมดเลยนะคะ อากาศ มันขาวนะคะหิมะหิมะตกนะคะ ขาว ขาวๆน้อยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ขอบ ขอบกระจกนี่คือขาวนะคะขาวแล้ว ในรถป้าโมนาก็จะมีหมอนมีผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มผืนน้อยๆนะคะเพราะว่าเราแค่ครึ่งชั่วโมงแต่ครึ่งชั่วโมงนี่มันก็เย็นเฉียบอยู่นะเพราะว่าอากาศศูนย์องศานะคะ ป้าโมนาก็จะเอนเบาะ เอนเบาะอย่างนี้แล้วก็เอาหมอนหนุนเลยนะคะ หมอนหนุนแล้วก็จะนอนจ้ามีผ้าห่มผ้าห่มผืนน้อยนะคะ <laughs> นี่ผ้าห่มผืนน้อยนะคะ ผ่านไปสองวันแล้ววันนี้วันพุธแล้ววันที่สามวันอ่าวันที่สามของการได้พักครึ่งชั่วโมงนะคะ เนี่ย หูเปิดหน่อยนึงก็เย็นหูยิบเลยนะคะพี่น้อง ต้องให้อยู่อย่างนี้เลยนะคะ ขอสักครึ่งชั่วโมงขอสักยี่สิบนาทีนะคะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีจ้า